ไปชนลังเครื่องมือนะทะเบียนมันก็ตก
อืมสวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาเดอครับ FC งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามครับ FC บ่ได้มาตามเนาะพายุเข้าครับพายุเข้าแห้งหลายบ่าวแอมเราทงก็มาบ่ได้ครับ ก็ขอโทษขออภัย FC นาเดอนี่ถูกมาแล้ว6งวดซ้อนครับ FC แต่งวดบ่หันบ่ได้มาติดตามครับมาติดตามงวดวันที่1ตุลาคม งวดวันที่1ตุลาคมพศ2568ครับเนาะ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วครับ FC ครับสวัสดีครับนาเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าเด๋อสวัสดีค่ะ
อ้าวเว้าสู่ฟังแหน่นาเด้อฝันแนวไหน
ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาได้58บ่คะ
แม่นอยู่ครับ
ได้58บ่ครับ
แม่นๆก็คือบ่ได้นี่ล่ะบ่ได้
โอ้ครับ
อันนั้นน่ะ
บ่ได้ออกช่องเนาะ
บ่ได้ออกช่อง
ครับอ้าวก็ขอโทษขออภัย FC นาเด้อ6งวดซ้อนครับ มามื้อนี้งวดที่7ครับแต่งวดบ่หันบ่ได้ตาม ครับอ้าวเว้าสู่ FC ฟังครับนาเด้อรายละเอียด
อันนี้ก็ฝันเห็นอันนั้นนะครับ ฝันเห็นไอ้เฒ่าแก่เก่านะ
โอ้เฒ่าแก่เก่า
แม่นไปไอ้แต่ก่อนไปอยู่กับลาวนะ
ครับ
บัดนี้อันนั้น บัดนี้ไปเก็บของบัดนี้
ครับ
บัดเฮ็ดงานแล้วใช้นะก็ไปเก็บของ
อืม ครับผม
บัดนี้ไปเก็บของฝนตกอย่างแรงว่าซั่นเนาะ
โอ้
ฝนตกอย่างแรง เพิ่นสิว่าโอ๊ยรถคันนี้ มึงสิขับได้บ่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้มึงบ่ได้ขับโดนเพิ่นว่า ผมก็ว่าเอ้าว่าซั่นก็ลองเบิ่งว่าซั่นผมก็ เอาถอยเอาของ ไอ้ของในลังเครื่องมือนะ ถอยรถสิไปเก็บเอาของในลังเครื่องมือใส่รถบัดนี้ถอยไปมันก็ฝนตกแรงเนาะมันก็บ่นั่นนะมันแบบว่าบ่ค่อยเห็นหุ่ง
ครับ อืม
มันก็ถอยทะเบียนมันไปชนลังเครื่องมือน่ะ มันก็ตกทะเบียนมันตกลงเลย
ครับ
ทะเบียนตกลงเลย
แม่น ทะเบียนตกลงเพิ่นว่าเอ้า อันเลขทะเบียนรถคันนี้มันสิออกบ่น้อคิดว่านะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยอันนั้นน่ะ ก็เลยไปเก็บทะเบียนมันเบิ่งน่ะ สิเก็บไปซ่อมนั่นล่ะทะเบียนมันน่ะ
ครับ
แม่น ทะเบียน
รถหยังครับรถกระบะหรือรถหกล้อหรือรถ10ล้อ
รถกระบะนี่ครับ
รถกระบะ
ครับรถกระบะที่ ถอยเก็บของในไซต์งานนะ
อืม ครับ
เก็บของในลังเครื่องมือขึ้นรถ
ครับ
สิย้ายไซต์งานว่าซั่นเถาะ
สิย้ายไปเฮ็ดหม้องใหม่
แม่น
ครับอุ๊ยน่ะ
บัดนี้ก็ขับรถ ถอยไปชนลังเครื่องมือน่ะ
ครับ
ทะเบียนมันก็หล่นร่วงลงน่ะ
ทะเบียนตัวใดครับบาดนี้
ทะเบียนมันก็9540นี่แหละครับ
9540
ครับ
โอ้ทะเบียน9540ครับพี่น้อง เอาจดมาแอดมิน9540เด้อครับทะเบียนของนาเด้อฝันแม่น อาจารย์ใหญ่ตัวนี้ครับเข้ามา6งวดซ้อนครับเพื่อเป็นแนวทาง มักกะจัดครับบ่มักกะเบิ่งซื่อๆเอาบอกมาครับ95อิหยังเกาะ
9540ครับ
9540ครับ บัดทีนี้ภูมิเจ้าที่อยู่วัดมาหาบ่
อันนี้บ่เห็นโดนหรอกครับ
บ่เห็นโดนแล้ว
แม่น
โอ้เสียดายเสียดาย แต่ภูมิเจ้าที่นี่ก็บอกแม่นเนาะ
แม่นครับ
น้าเด๋อมักตัวใดครับอยู่ในนี่เลขอยู่ในนี่มักตัวใด
ก็ในนี้แหละครับตัดเอาก็ได้ดอก
บ่ตัดเอาก็ได้เนาะ
ครับ
ฮะ
954หรือ540หรือ
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
90 นี่ล่ะเออ
อืม
90 40ไว้นั่นน่ะ
ครับๆๆๆนี่ล่ะครับ FC ทะเบียนรถครับรถกระบะครับครับขอบคุณครับน้าเด๋อครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
สวัสดีครับ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ